คลินิกครอบครัวโรงพยาบาลแม่สอด ตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ ชุมชนอิสลาม ประจำปี 2565 ค่ะ ว่าที่พันตรีดร.ไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุลผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนวัดหลวงเข้าร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดทำการตรวจคัดกรองหาค่าความดันโลหิตสูงเบาหวานและไขมันในผู้สูงอายุและผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่ชุมชนอิสลามเขตเทศบาลนครแม่สอดการตรวจสุขภาพจัดเป็นการแพทย์ในสาขาเวชศาสตร์ป้องกันได้แก่การตรวจและการให้คำปรึกษาโรคตั้งแต่ยังไม่มีอาการ หรือยังไม่พบโรคซึ่งโดยทั่วไปแพทย์มักแนะนำให้มีการตรวจและให้การปรึกษาปีละครั้งดังนั้นเราจึงมักเรียกว่าตรวจสุขภาพหรือการตรวจสุขภาพประจำปีรวมถึงเป็นการค้นหาโรคเรื้อรังเบื้องต้นที่พบได้บ่อยในคนที่มีอายุตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไปเช่นโรคไขมันในเลือดสูงเบาหวานความดันโลหิตสูงซึ่งโรคดังกล่าวหากตรวจพบตั้งแต่ในระยะเริ่มแรกอาการจะไม่รุนแรงสามารถดูแลสุขภาพด้วยตนเองได้หากปล่อยให้เป็นเรื้อรังหรือไม่ได้รับการดูแลรักษาที่ถูกต้องอาจทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตามมาในภายหลังการตรวจสุขภาพขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นอายุสุขภาพพื้นฐานของแต่ละคนหรือเป็นการตรวจสุขภาพเพื่อป้องกันหรือคัดกรองเฉพาะโรคเช่นโรคมะเร็งหรือโรคทางตาหรือเป็นการตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงของแต่ละคนเช่นโรคเบาหวานโรคหลอดเลือดหัวใจหรือเป็นการตรวจสุขภาพตามคำแนะนำของแพทย์พยาบาลหรือเป็นการตรวจสุขภาพตามความประสงค์ของแต่ละคน